สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกๆท่านครับ พ้อกันมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ อากาศช่วงนี้ก็ถือว่านะครับยังคงร้อนขึ้นเรื่อยๆต่อเนื่องนะครับ ช่วงเช้าๆนะดึกๆเช้าๆนี่ก็อาจสิมีลักษณะของอากาศเย็นๆนะครับเข้ามาอยู่นะครับแต่ว่าช่วงกลางวันช่วงบ่ายมื้อนี้มีแต่ ร้อนๆขึ้นต่อเนื่องนะครับในช่วงนี้นะครับ สำหรับข้อมูลทางกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ ทำการวิเคราะห์ไว้นะครับอันนี้เป็นความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาอยู่ครับ แม้ว่าจะมี ลมฝ่ายตะวันตกระดับบนพัดเข้ามานะครับแต่ว่าทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนี่นะครับก็ยังคงมีอากาศเย็นและก็มีลักษณะของ อากาศร้อนในช่วงกลางวันนะครับอากาศเย็นในตอนเช้านะครับนี่ก็เป็นลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับภาพดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆนะครับส่วนใหญ่แล้วยังคงเป็นเมฆระดับบนอยู่นะครับที่ถูก ลมฝ่ายตะวันตกระดับบนที่พัดเข้ามานะครับเกิดเป็นเมฆระดับบนอยู่ในตอนนี้นะครับ สำหรับภาพเรดาร์นะครับบ่ว่าจะเป็นเรดาร์ขอนแก่นหรือว่าเรดาร์ของสกลนครก็ยังบ่ตรวจพบกลุ่มฝนนะครับ ตามการคาดการณ์แล้วมื้อนี้ไปจนถึงมื้ออื่นนี่นะครับก็มีลักษณะของอากาศเย็นในตอนเช้าครับอากาศร้อนในตอนกลางวันแล้วก็คาดว่าจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดชัยภูมิแล้วก็ รอยต่อทางภูเขานะครับทางจังหวัดเลยนะครับไหลลงมาทางชัยภูมินี่นะครับสำหรับวันที่ 18 19 นะครับอาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นได้นะครับตามการคาดการณ์แล้วก็อยู่ที่ประมาณร้อยละ 10ของพื้นที่นะครับสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาวันที่ 18 19 นะครับฝนยังสิ เริ่มมีตกบ้างนะครับในพื้นที่ของอีสานตอนบนสำหรับมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็คือวันที่ 17นี่นะครับอาจจะมีฝนเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 34-35 องศาเซลเซียสต่ำสุดก็ 19-22 องศาเซลเซียสครับสำหรับยอดภูนะครับอุณหภูมิยังอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นนะครับถึงอากาศหนาวอยู่นะครับอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ 13-17 องศาเซลเซียสครับ นี่ก็เป็นลักษณะอากาศของภาคอีสานตอนบน 11 จังหวัดนะครับในความรับผิดชอบของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่มื้ออื่นสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน